คุณทักษิณชินวัตรได้รับอนุญาตให้ออกนอกราชอาณาจักรเป็นครั้งที่2ค่ะ โดยครั้งแรกนั้นนะคะได้ออกไปประชุมที่ประเทศมาเลเซียค่ะในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ส่วนในรอบนี้เนี่ยไปที่บรูไนค่ะ ที่น่าสนใจก็คือมีกระแสข่าวลือออกมาค่ะว่าอาจจะมีการไปมีดีลลับบรูไนนะคะเกี่ยวกับการเมืองไทยค่ะในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีทำนองว่าจะดึงพรรคประชาชนเข้ามาแทนที่พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคค่ะภาพของคุณทักษิณที่ไปเข้าเฝ้ากษัตริย์บรูไนร่วมกับคุณอันวาอิบราฮิมนายกรัฐมนตรีมาเลเซียถูกเปิดเผยผ่านเพจ Facebook ส่วนตัวของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียโดยมีการระบุถึงข้อหารือในประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอาเซียนเพื่อหาแนวทางที่ดีที่สุดในการแก้ไขวิกฤตในเมียนมารวมทั้งความกังวลต่อปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูการค้ายาเสพติดที่ควบคู่ไปกับการค้ามนุษย์และการฉ้อโกงที่แพร่หลายนอกจากนั้นก็ยังมีการหารือถึงข้อพิพาทในทะเลจีนใต้การส่งเสริมการค้าภายในอาเซียนและการส่งเสริมความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจที่มากขึ้นค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณที่ไปประเทศบรูไนนั้นนะคะถูกติดตามตรวจสอบโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนค่ะโดยตั้งข้อสังเกตนะคะว่าสถานการณ์นั้นเหมือนช่วงที่มีดีลลังกาวีค่ะโดยคุณจตุพรเนี่ยเชื่อมโยงนะคะประเด็นดีลลับบรูไนเนี่ยเข้ากับสถานการณ์ว่าประจวบเหมาะนะคะกับการที่ฝ่ายค้านจะล็อกการอภิปรายไม่ไว้วางใจภายในปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะซึ่งจะเป็นอภิปรายนายกรัฐมนตรีคนเดียวหรือมีรัฐมนตรีคนอื่นร่วมด้วยค่ะโดยคาดว่าสถานการณ์นี้มีส่วนเชื่อมโยงกับดีลลับบรูไนเช่นกันค่ะจึงต้องจับตาเฝ้าดูค่ะประกอบกับมีข่าวลือค่ะว่าจะมีการจัดตั้งครม.กันใหม่นะคะโดยเอาพรรครัฐบาลหลายพรรคออกไปคงไว้บางพรรคค่ะและจะเอาบางพรรคเข้ามาเสริมเมื่อรัฐบาลเกิดความขัดแย้งมีรอยปริแยกและกำลังเจอกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจสิ่งสำคัญคือข้อเท็จจริงทางการข่าวด้านลึกของดีลบรูไนจะเป็นอย่างไรวันหนึ่งความลับย่อมไม่มีในโลกโดยให้มองบทเรียนจากดีลฮ่องกงและดีลลังกาวีค่ะคุณจตุพรยังคาดการณ์นะคะว่าผลการตรวจสอบของแพทยสภากรณีชั้น 14 คาดว่าสรุปผลได้อย่างช้าในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นสารตั้งต้นให้องค์กรอื่นๆทำหน้าที่อย่างมีทิศทางและประกอบกับการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะมีขึ้นประมาณสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนมีนาคมดังนั้นผลของการอภิปรายไม่ไว้วางใจและผลตรวจสอบของแพทยสภาจะถูกส่งไปถึงศาลฎีการวมทั้งปปช.ด้วย นั่นก็เป็นความเห็นและการข่าวของคุณจตุพรค่ะท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดภายในพรรคร่วมรัฐบาลนะคะภายหลังเกมสกัดการแก้ไขรัฐธรรมนูญรวมถึงการตรวจสอบที่ดินสนามกอล์ฟของครอบครัวของคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะที่ก็มองกันว่ากระแสข่าวดีลลับบรูไนนั้นก็เป็นเพียงการเพิ่มแรงกระเพื่อมนะคะหรือว่าเขย่าขวัญไปยังพรรคร่วมรัฐบาลนั่นเองค่ะ